ต้องเป็นพระเอกแล้วให้พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นเลยว่าตัวเล็กๆอย่างผมก็เป็นพระเอกได้นะ
อืม อืม
อย่างเงี้ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีกับประเทศ
ฮะ พรรคที่เขาพยายามชูเรื่องนิรโทษกรรมตอนนี้แล้วก็เริ่มมีเสียงต้านออกมาแล้วพรรคเล็กๆถึงวันเลือกตั้งจริงถึงวันจับมือตั้งรัฐบาลจริงวันนั้นจะตัดสินใจเป็นพระเอกหรือผู้ร้ายไปร่วมกับเขาหรือเปล่าฮะ
คือผมว่าทุกพรรคเนี่ยก็ต้องเอาปัจจัยทั้งหมดเนี่ย
อืม อืม
มาคิด
แสดงว่ายังเดี๋ยววันนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ต้องรอถึงโค้งสุดท้าย
ในในใน คือคือทุกอย่างนี้นะผมบอกวันนี้มันยังไม่มีการคุยกันหรอก
อืม อืม
ที่มีการบอกข่าวว่า
ครับ
คนนี้คุยคนนั้นคนนั้นคุยคนนี้นะคุย
อ่า ไม่คุยแต่มันต้องเห็นภาพลางมาแล้วนะคุณสุวัจน์
คุยคุยกันด้วยมารยาททางการเมือง
มันก็ต้องเห็นภาพลางว่าแต่ละพรรคกำลังจะเดินแผนอะไรต่อไปจากนี้
ก็ก็ตัวเลขเนี่ยมันนำไปสู่มันตัวเลขเนี่ยมันนำไปสู่ลายแทงไง
อ๋อ อืม
ตัวเลขมันนำไปสู่ลายแทงไง
อืมอืม
นึกออกไหมอย่างวันนี้ทุกทุกคนวิเคราะห์สมมติวิเคราะห์ว่าเนี่ยชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินได้ยี่สิบกว่าเสียง
อืม อ่า ครับ อ่า
สมมุติวิเคราะห์ว่าชาติไทยพัฒนาสามสิบเสียง
อืม
สมมุติวิเคราะห์ว่าพรรคอื่นพรรคนั้นได้เท่านี้ทุกคนก็ถ้าพรรคนี้ได้เท่านี้แล้วทำงานกับเพื่อไทยได้เท่านี้ประชาธิปัตย์ได้เท่านี้ฉะนั้นก็เอาสมการมาผูกกันมันเป็นเรื่องของสมการตัวเลขอะนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม อืม
ประสบการณ์ผมนะ
อืมครับ
ผมว่าเขายังไม่ได้คุยอะไรกันหรอกทุกคนรอดูตัวเลขกันหมด
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าโอเคเมื่อวันที่สาม
ครับ
มีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย ตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนคิดสองเรื่อง
อืม
หนึ่ง เศรษฐกิจกับสองความแตกแยก
ปองดอง อืม
แล้วอะไรที่ควรจะคิดก่อน ผมอยากให้คิดเรื่องความแตกแยกก่อน
อืม
เรื่องเศรษฐกิจวันนี้นะถ้าถามนะผมว่าเป็นรองเรื่องความแตกแยก
ครับ อืม
เพราะความแตกแยกเนี่ย มันมันมันทำให้
อืม
สังคมทั้งระบบเนี่ยมันสูญเสีย
ครับ พูดแบบนี้ดีเลยฮะถามถามคุณสุวัจน์เลยก็แล้วกันเรื่องนิรโทษกรรมให้คุณทักษิณมองว่ามันจะเป็นจุดนำไปสู่ความแตกแยกหรือปลองดอง
คือผมว่าทุกเรื่องเนี่ยมันก็ต้องมีทางออกมันก็ต้องมีเหตุมีผลกันนะนะ
อืม อืม ฮะ
คือจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องว่าเสียงส่วนใหญ่
อืม
ให้ความเห็นด้วย
เสียงส่วนใหญ่ที่นี้คือเสียงพรรคร่วมร่วมหรือเสียงเสียงประชาชน
ก็คือก็ก็คือเสียงเสียงของประชาชนเสียงของประชาชนเสียงของ
อืม ครับ
สภานะครับคือวันนี้ผมว่าทุกเรื่อง
อืม อืม
ของบ้านเมืองนะ
ครับ
ขอให้ฟังเสียงส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็
เท่าที่คุณสุวัจน์ฟังล่ะตอนนี้เป็นยังไงเรื่องนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเพราะกำลังถูกถกเถียงกันเรื่องนี้มากตอนนี้
ผม ผมว่ามันก็เป็นประเด็นเนี่ยขณะนี้ก็ยังเป็นประเด็นเพราะว่ามันก็มีรายละเอียดไง
อืม อืม
ว่าเรื่องของการนิรโทษกรรมเนี่ย
ครับ
นิรโทษกรรมคืออะไร
อืม
นิรโทษกรรมส่วนไหน
อืม
นิรโทษกรรมในกรณีไหน
แล้วถ้าผมถามถึงอนาคตเลยแล้วกันสมมติเกิดเพื่อไทยตั้งรัฐบาลเขาดึงชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินไปร่วมด้วยแล้วไปฟัง detail เรื่องนิรโทษกรรมแล้วมันเกิดความขัดแย้งขึ้นถึงวันนั้นในอนาคตพร้อมถอนเลยไหมฮะเพราะอยากให้เกิดความปรองดอง
คือ คือผมว่ามันก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองแต่ละพรรคที่เขาต้องไปตัดสินใจกันนะ
อืม อืม
ผมเองคงไปตอบแทนพรรคการเมืองเขาไม่ได้
ถ้าจะร่วมต้องขอฟังเรื่องนี้ไหมฮะ
นะ ก็ต้องก็แล้วแต่พรรคแล้วพรรคการเมืองที่เขาจะไปคิดกันว่าเงื่อนไขในการร่วมบ้านเขาคืออะไร
อืม อืม อืม
สมมติถ้าเขามองว่าเรื่องเศรษฐกิจเขาขอมีเงื่อนไขอย่างนี้นะเรื่องความปรองดองเขามีเงื่อนไขอย่างนี้นะก็เป็นเรื่องที่พรรคการเมืองเขาจะไปพูดคุยกันตกลงกัน
อืมอืม อ่า แสดงว่าวันนั้นพอรู้ตัวเลขปุ๊บต้องฟังเงื่อนไขของสองพรรคใหญ่ ใช่ไหมฮะ
ก็มันก็เป็นเรื่องที่พวกเขาจะไปพูดคุยกันเองอะนะครับ
เออ อืม
ว่าจะร่วมรัฐบาลไงเรื่องเศรษฐกิจว่ายังไงเรื่องความแตกแยกว่ายังไงคือมันแล้วแต่บรรยากาศของการจัดรัฐบาลเนี่ยนะ
อืม อ่า ครับ
ผมเองคงไปตอบแทนไม่ผมไม่ได้อยู่พรรคใหญ่และผมก็ไม่ได้อยู่พรรคเล็กผมเป็นคนนอก
อ่า เอาคนมองอ่ะคนมอง
อ่าผมผมมองข้างนอกว่าเขาก็ต้องพูดคุยกันทุกเรื่องนั่นแหละ
อ่า อืม
ผมว่าเขาต้องพูดคุยกันทุกเรื่องอะว่า
อืม
โอเคเรื่องนโยบายเศรษฐกิจจะเอากันยังไง
ครับ
เรื่องความแตกแยกจะเอากันยังไงเพราะทุกคนเนี่ยไปหาเสียงเลือกตั้งมาก็รู้ว่าประชาชนต้องการอะไรกัน
อืม มองยังไงฮะเขามองว่าณวันนี้คนที่โดนตัดสิทธิ์เนี่ย คือแกนนำตัวจริงของพรรคการเมืองต่างๆโดยเฉพาะพรรคกลางๆหรือแม้แต่พรรคใหญ่บางพรรค
มัน มันก็มันก็ต้องยอมรับกันนะนะว่า
อืม
คือ คนที่อยู่ในบ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ย
อืม
ถามผมนะ
อ่าเพราะโดนอยู่แล้วรู้รู้อยู่แล้ว
ผมเนี่ย ผมผมเนี่ยไม่ได้ตอบแทนตัวผมนะ
อ่า
ผมเนี่ยเสียดาย
อืม
ผมเสียดายโอกาสของประเทศ
อืม
ถามว่า บ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ดเนี่ยเขาทำอะไรผิดไหม
อืม
เขาไม่รู้เรื่องนะ
ครับ
อย่างตอนที่ไปยุบพรรคกันเนี่ยแล้วร้อยสิบเอ็ดโดนเนี่ยเขาโดนเพราะเงื่อนไขของกฎหมายแต่ว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
พฤษภาหน้า
อืม
บ้านที่ร้อยสิบเอ็ดก็จะเป็นอิสระ
ปลดล็อก
วันนั้นเนี่ย บ้านเมืองจะมีทางเลือกมากขึ้น
อืม
การเมืองจะไม่หวยล็อก
อืม
จะไม่ ถูกบล็อกวันนี้ช้อยส์น้อยทางเลือกน้อยผู้เล่นน้อย
ครับ
แต่พอพฤษภาแล้วผมเชื่อว่าตัวละครทางการเมืองที่มีประสบการณ์
อืม
มันจะมีกลุ่มการเมืองมีพรรคการเมืองมีตัวเลือกมีคนที่จะมาทำงานให้บ้านเมืองเยอะ
อืม
เอาว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วกัน
อืม
เมื่อวันที่บ้านเลขที่ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
เป็นอิสระภาพ
อ่าชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินจับมือได้กับทุกพรรคใช่ไหมฮะถ้าไม่ต้องรอตัวเลขเป็นมิตรได้กับทุกพรรค
ผม เอางี้ผมไปตอบแทนพรรคเขาไม่ได้เพราะผมไม่ได้มีอำนาจหน้าที่นะไม่ได้เป็นกรรมการไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่าผมมองข้างนอกถ้ามองสิว่าพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเวลาไปร่วมรัฐบาลกับใครเนี่ย
<laughs> อ่า เอาแค่คนมองเข้าไป
ไม่เคยมีปัญหานะ
อืม
ไม่เคยสร้างปัญหา
ใช่ ฮะ
นะไม่มีไม่มีอะไรที่เป็นปัญหาเพราะทำงานแล้วก็
อืม
รู้ว่าการอยู่ในสังคมเนี่ย อะไรเหมาะอะไรควรนะฉะนั้นก็เป็นบุคลิกที่ดีของเขาฉะนั้นทุกคนก็เลยมองว่าเออชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนี่นะน่าจะเข้าร่วมรัฐบาลก็เพราะว่าเขาไม่เคยมีความขัดแย้งกับใครไง
อืม อืม อ่า เพื่อนเยอะแต่ถ้าวันหนึ่งในอนาคตเพื่อนสร้างปัญหาเพื่อนอย่างเราพร้อมจะถอยไหมฮะ
โอ้ยมันก็การเมืองก็พิสูจน์มาหลายทีแล้วพอมันถึงอะไรที่มันแบบมันไปไม่ได้มันก็ไปไม่ได้อะ
อืม อืม
นั่นก็คือถ้าเกิดมันไปจุดจุดหนึ่งที่มันไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้
อืม
มันไม่มีใครไปฝืนหรอกนะครับแต่ว่าเพื่อนก็ต้องบอกเพื่อน
อืม
ดีก็ต้องบอกเพื่อนว่านี้ดี
อืม ฮะ
ไม่ดีก็ต้องบอกเพื่อนว่าอันนี้ไม่ดี
อืม
นั่นแหละคือเพื่อนรักเพื่อนแท้เพื่อนจริง
อืมฮะ ให้ทายเล่นๆนะคนมองมองอนาคตในฐานะที่อยู่การเมืองมาหลายสิบปี นายกควรเป็นผู้ชายผู้หญิงฮะ
ผมไม่ทราบ ผมตอบไม่ได้
<laughs>
ทำไมอ่ะทำไม
ตอบไม่ได้หรือไม่กล้าจะตอบเออ
ทำไมผู้ชายผู้หญิงก็สิทธิเท่าเทียมกันอ่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ควรจะเป็นประเด็นว่าผู้ชายหรือผู้หญิง
เออ
ควรจะเป็นประเด็นว่า ใครเป็นก็คือใครเป็นน่ะ
อืม
นะครับไม่ใช่ประเด็นผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นประเด็นก็คือหัวหน้าพรรคนี้หรือหัวหน้าพรรคนี้เป็นเพราะว่าเท่าเทียมกันละ
เออ อืม
วันนี้เท่าเทียมกัน
ครับ
ผู้หญิงเก่งๆก็เก่งผู้หญิงเป็นปลัดกระทรวงก็เยอะเป็นรัฐมนตรีก็เยอะเป็นคนเก่งๆก็เยอะน่ายกย่องก็เยอะ
อืม อืม อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่ามองว่าหัวหน้าพรรคไหนจะเป็นดีกว่า
อืม <laughs> เอาละฮะวันนี้ขอบพระคุณนะฮะที่ให้เกียรติทางรายการขอบพระคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ